ครับสวัสดีครับเจอผมอีกแล้วครับผมช่างนุกูลลพบุรีครับ ครับวันนี้ก็ มีงานง่ายๆมาให้ดูกันครับ นิสสันอาเมร่าครับ มาถ่ายของเหลวตามรอบครับผม เดี๋ยวเราจะมาทำการถ่ายดูกันครับผม อ่ะช่างมุ้ย เอาแม่แรงมาขึ้น ไป เตยครับช่างเตย
ถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะนิสสันอาเมร่านะ
มีมีช่างมาช่วยสองคนครับวันนี้ช่างเตยกับช่างมุ้ย
ดูนะคะเวลา ถ่ายน้ำมันเครื่องออกนะ ทำเองได้ค่ะอยู่ที่บ้านก็ทำเองได้นะ
เอามา
ถ้า safety หน่อยก็ หาอะไรค้ำด้วยนะคะ นี่เรามีแม่แรงนะ ดูนะคะ
เออ
ระหว่างที่เรารอน้ำมันเครื่องไหลออกมานะคะ
ถอดกล้องออก
ขันกรองนะคะถอดกรองออกนะ นี่นะคะ
พี่เข้าไม่ได้วะ
ได้ทำเข้าดีๆดิ อ่าค่อยขันออกมา แล้วก็
มันเล็ก
ขัน
เคาะเข้าหน่อย
ไปปะ
กรองออก
เคาะเข้าหน่อย เอออ่าค่อยๆโน้มมาค่อยๆโน้มอย่าไปปึ๊ดค่อยๆโน้ม
กรองจะอยู่ส่วนนี้นะ
เออ
เป็นเคสง่ายๆที่ลองเอาไปทำดูได้ค่ะ
เฮ้ย
ค่อยขาดเดินลงมาสิ อ่า
จะมีน้ำมันไหลลงมานะ
หมุนออกมาเลยช่างมุ้ยหมุนออกมาเลยช่างช่างมุ้ย
หมุนลงมาเลยค่ะ
หมุนเลยหมุนออกมา ช่างมุ้ย
แย่ๆดิ
เออ
จะมีน้ำมันนะระวังน้ำมันนะ
ปวดคอ
จากนั้นใส่กรองใหม่เข้าไปค่ะ
เฮ้ยเอ๊ะตอนนั้นยังไม่เห็นหน้า
จากนั้นใส่กรองใหม่เข้าไปนะคะ เวลาขันกรองเราขันแค่ตึงมือพอนะคะอย่าขัน เอ่อจนแน่นนะคะเพราะว่ามันจะมีซีลอยู่นะเดี๋ยวซีลจะปิ้นนะคะ
มีโอลิงอยู่
เราจะขันแค่ตึงมือพอ อยู่บ้านก็ทำเองได้ค่ะเคสนี้
หมดแล้ว เอาผ้ามาเช็ด
นี่นะคะ ใส่กรองลูกใหม่เข้าไป
มาจากนั้นก็มาถอดฝาอากาศเป่า มาช่างเต้ยมาถอดฝาอากาศ ให้ช่างเต้ยให้ช่างเต้ยทำบ้าง
ไป ไปกูทำรายงานแล้ว
ทำความสะอาดอะนะคะ ของกรองอากาศด้วยนะ
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆไม่ต้องรีบ โอ้โห
นี่นะคะ
แบะเลยไหน
พี่มันเปียกมันเครื่อง มันส่วนเอาไว้ได้ไง
ถ้าแบบ อย่างนี้เสียแล้วครับ นี้ต้องเปลี่ยนใหม่
ควรจะเปลี่ยนนะคะ อย่างนี้ มันจะครอบคลุมกันหมดค่ะ ยังไงเปลี่ยนของเหลวก็แนะนำนะคะ แนะนำให้เปลี่ยนด้วยนะ
เปล่าได้เหรอ
อากาศ ตันมากครับ น่าจะเป็นของติดรถเลยครับ เราทำการเปลี่ยนครับผม นี่ของใหม่ อ่ะน้องเต้ยไป
ใส่กรองอากาศเข้าไปนะ
ดูดูดูเสียบเสียบเข้ารูนี่เห็นไหม
ค่ะ
เอ๊ะ
จากนั้นค่ะ
ล่างแล้วล่างปิดปิดเนาะ อ่ะช่างเต้ย บรรเลงมั้ง
ไปใส่กระติกกันนะพี่
จากนั้นใส่น็อตกลับเข้าไปที่เดิมนะคะ ค่ะ เราจะเติมน้ำมันใหม่ลงไปนะคะ สำหรับรถ ที่เป็นเบนซินนะคะ ก็จะอยู่ที่เบอร์ ใช้เบอร์อะไรคะนายช่าง
ปกติก็จะเป็น ศูนย์ ดับเบิลยู ยี่สิบ
ศูนย์ ดับเบิลยู ยี่สิบ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ ค่ะ ใช้ได้หมดนะคะ
อันนี้ก็ ตามงบเจ้าของครับก็ใช้สิบสี่สิบ
สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ ก็ได้นะคะ เผื่ออยู่บ้านแล้ว อยากทำเองนะคะ อยากถ่ายเองนะ
อืม
ทำให้ดู
อืม
ตัวนี้ใช้กี่ลิตรคะนายช่าง
ต้องวัดดูก่อนน่าจะสามลิตรครึ่ง
น่ารักกล้องไปนี่
แต่ถ้าส่วนมากเขาจะเติมกันหมดสี่ลิตร
สามลิตรครึ่งถึงสี่ลิตร สี่ลิตรนะคะ โดยประมาณนะ
สามลิตรครึ่ง
จากนั้นเช็คระดับของน้ำมันเครื่องนะคะ
จะไม่กันเลย
ให้อยู่ในขีดที่เหมาะสมนะ
สามลิตรครึ่ง
สามลิตรครึ่งค่ะ
ครับผม ทีนี้ ก็ต่อไปก็ ใส่น้ำมันเกียร์
เวลาเราวัด ขีดน้ำมันเครื่องนะคะ ให้อยู่ที่ <coughs> ตัว แม็กซ์ ใช่ไหมคะ ไม่ใช่
อันนี้จะเป็นรู
เป็นรูอ่า
จะไม่บอก
อ่า ไม่มี แม็ก ก็คือเป็นรู
เป็นโลมันจะเป็นตัว L กับตัวตัว H
อ๋อมีมีโล มีโล มีไฮนะคะ อ๋อ ตัวนี้นะคะ ให้อยู่ที่
จุดบน
จุดบน
รูข้างบน
ค่ะ
อย่างนี้ถือว่าโอเค
โอเค <coughs> สำหรับ แม่บ้านที่อยากจะทำเองนะคะ เป็นอันเสร็จสิ้นของการถ่ายน้ำมันเครื่องค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นการถ่ายน้ำมันเกียร์นะ ต่อไปนะคะ เราจะทำการถ่ายน้ำมันเกียร์ด้วยนะ นี่นะน็อตน้ำมันเกียร์จะอยู่ตรงนี้นะ ให้ดูนะ ถ่ายน้ำมันเกียร์ออกค่ะ นี่นะคะ มันเกียร์น็อตจะอยู่แถวๆนี้นะคะ แต่เดี๋ยวหมดแล้วจะเติมให้ดูนะคะ อ่านะคะ หลังจากที่ น้ำมันเกียร์ไหลลงมาหมดแล้วนะ ใส่น็อตกลับคืนไปค่ะ เดี๋ยวจะทำการเติมให้ดูนะคะ ว่าจะเติมยังไง
เอาเอาครีมมา โอ้ได้ได้แล้ว
เอ่อเวลาเติมนะคะ มันจะมี สังเกตนะคะ ในช่างชี้ค่ะ
เนี่ย
ปลั๊กเติมนะคะ
เราออกแล้ว
เห็นไหมคะ
เอ้ยมันเปิดเห็นป่ะ
เนี่ยค่ะ อยู่ตรงนี้นะ
น้ำมันเครื่องไอ้ตัวไหน
ปลั๊กเติมน้ำมันเกียร์นะคะ จะอยู่ตรงนี้นะ ค่ะ เอาออกมานะเห็นไหมคะ
กูไม่มีเลย มีพ่อในมือดำปื้น
เดี๋ยวเราจะเติมอยู่
เป็นแบบนี้
เนี่ยช่องนี้นะคะ เราจะต่อสายนะคะ
รู้ไหน
มันเกียร์นี่ไง เห็นไหม อ่า นั่นแหละ ในกรณีที่เราไม่มีเครื่องนะคะ ไม่มี ไม่มีตัวเครื่องปั่นน้ำมันเกียร์เข้าไปนะคะ เราสามารถใช้
เดี๋ยวเดี๋ยวต้อง
เอ่อ กานะคะ กาบีบได้นะคะ แต่ก็จะนานหน่อยเนาะ
นี่ต้องใช้น้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ นี่เราจะใช้ตัวสังเคราะห์แท้ครับเกียร์ธรรมดา
อ่า ใช้ตัวนี้นะคะ
เกียร์สี่เจ็ดสิบห้า ดับเบิลยู เก้าสิบ ใช้เบอร์อื่นเดี๋ยวเข้าเกียร์ยากครับ เอาใหม่นะเธอก็ถ่ายนะ
เราส่งสายไปนะ เข้าหานะ
ของใหม่
เนี่ย เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ ใส่ปลั๊กกลับเข้าที่เดิมเป็นอันเสร็จสิ้นการเติมน้ำมันเกียร์นะ
เช็คเช็คดีๆ
ถ่ายน้ำมันเกียร์เนาะ
เดี๋ยวเก็บ
ค่ะ